สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้า กำลังสินั่งเรือนะครับพี่น้อง นั่งเรือแบบบานๆนะครับ เพื่อที่จะไป กินข้าวตรงพุ้นแหละครับ พุ้นแหละครับเอา มาทั้งที ใหญ่มันเสียเที่ยวครับผม ไปเบิ้งครับ ว่าจะเป็นแบบไหน <laughs> อันนี้เป็นบริเวณป่ากงกลางที่เพิ่นอนุรักษ์ไว้นะครับเด้อ นะครับเขาจะขี่เรืออย่างสี่แหละครับ พี่น้อง นี่แหละครับ ขี่เรือแบบนี้นะครับ ตรงนี้ครับเอา
นั่นแหละที่เขาถ่ายในรูปกัน
<laughs> เอามาไว้ก็พอก็ได้
โจมาแม่
โอ้นี่แหละครับ จะลงเรือแล้วครับ
มาหนูถ่ายให้
อ่ะคุณแม่มาครับ
แม่มาแล้วแม่ เขาบอกว่าให้ลงไปรอได้เลย อาเจงจับให้ดิ
มาครับ เดี๋ยวเราลงไป ข้างล่างกัน มาครับคุณแม่
นะคะ
เรือไม้ที่เขาทำเองตัวนี้
กระจก
เรื่องทำดีๆง่วนเงี้ยง่วนยังอยู่
เรือไม้ที่ว่ามันล่องไปในเกาะที่เขาบอกว่าเขาอยากถ่ายรูปอ่ะ
นี่เหรอเรือนี้เหรอ นี่นะครับตอนนี้กำลังเดินลงเรือแล้วนะฮะ
ค่ะ
คุณแม่กลัวไหมครับ
ง่วน
คุณแม่กลัวเมาเรือนะครับ
เคยไม่กลัวค่ะเคยเมามาแล้ว แต่ว่าก็กลัวเมา
อันนี้เป็นแม่น้ำธรรมดานะครับ ถ้าเป็นทะเลที่อีกแบบหนึ่ง
เขาเรียกว่าเรืออะไรอ่ะเรือ
เรือชาวบ้านธรรมดานี่นะ
เรือชาวเกาะเขาเรียกว่าเรืออะไรเต็ง
เรือปั๊มอุ้ย
โอ๊ย
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
ฮะตามเหรอ
ลำไหนครับ
เต็งผมเต็งมันชี้นั่นน่ะ
ลำไหนครับลำนี้เหรออ๋อ
ไฟดูดอ่ะ
แม่ปีนไหวไหม
เนี่ย
เรามาดูกันครับ
เรือ
เราปีนนะครับผม มาดูเราจะปีนนะครับผม
ปีนเรือหน่อย
ได้เลยครับ
เดินจากนั้นมามันไฟดูดไงเนาะแต่ถ้าขึ้นไม้ไม่ดูด ลองจากพี่เบิ้ลดูเอา
ไฟช็อต
ไฟช็อตฮะ
ทำไมไฟช็อตงง
โอเค
แม่ลองจับพ่อดูครับ
โอเคครับผม
ทำไมเหรอ
เวลาปีนเรือนะครับ เราทำไม่ยากนะครับ
เอาไปจับหัว
ไม่เห็นเป็นไร
ดูอยู่นะ
จับหัว จับแขนนะ เรือ เรือ
โอ้
เรือ
โหมัน
เรือ
ได้มา
อย่าจับกันเด้อตอนนี้
มันเป็นอย่างมันทำไมเหรอ
เดี๋ยวแนะวิธีขึ้นให้เดี๋ยวแป๊บแป๊บ
ดูดหูอ่ะ
นี่อย่างนี้
ผมเธอมันชี้น่ะเขาว่ามันมีไฟฟ้าสถิต
คุณแม่
ถูกไหมเนี่ยผมผิดวิธีใช่ไหม
หรือว่าเรานั่งรถเยอะไป
ใช่
อ๋อเดี๋ยวถ้ามาครั้งที่
เย็นไง
เกี่ยวไหม
สองถูก
เอาอย่างนั้นถูก
เกี่ยวไหมรูปก่อน
อย่างนั้น
โอ้โ
แล้วขึ้นได้นะ
ขึ้นแบบนางสาวไทย
หจะได้ทีเดียว
ใช่
เฮ้ยไปถ่ายคลิปให้ก่อน
มาแม่ไปนั่งก่อนนะครับ อดีมาลูก
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยดูดกันใช่
เริ่มมุนนี้แล้ว
เออทำไมมันถึงรูดอ่ะ
พอเที่ยงมันจะ มันเป็นไฟฟ้าสถิตครับผม
เหรอ
ใช่โว
เด้อนะคะ
ระวังเสียงตำดาก
เอาพี่โจขึ้นเองเลยค่ะไม่ต้องมีใครช่วยนะคะ
ครับได้เดี๋ยวขอบคุณ
มาแล้วมา
บางฝากถือแก้วหน่อย
เอาครับถึงเรือแล้วครับพี่น้องครับ
สบายมากบ้านผมก็มีเรือครับ บ้านอยู่ติดคลอง คลองดำเนินสะดวก
ตอนนี้เรากำลังจะไปโน่นนะครับ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปกับเขาขนาดน้ำวิวสวยมากยืนแล้วแบบโพสแบบวิวเก๋ๆอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูป
อันนี้คือที่ไหนครับชื่อสถานที่
ท่าเรือเจ้าฟ้า
ท่าเรือเจ้าฟ้า
ใช่ครับ
อย่างนี้นะ
ได้ครับบัง
ล่องชมอุโมงค์ป่าโกงกาง
อันนี้ป่ากงกลางนะครับที่สงวนไว้นะครับ นะครับ
ลมเย็นโอ้
โอ้
เอออย่างนี้นะดูสวยเอออย่างนี้เห็นไหมดูเสียงฟังเสียงนี่
ดูพี่เขานะฮะ
สดชื่นแล้วใช่ไหมครับ
มันจะวิด เอาวิดวัดต่างกัน พาไปเดินดี
โอ้โห ผมบอก
อันนี้น่าจะเร็วมากนะฮะเร็วไหมครับ
ไม่เร็ว
ไม่เร็วแล้ว
มันขึ้นอยู่กับเราจะบอกเขาว่าจะเร็วไม่ต้องเอาเร็วนะฮะ
เรื่อยๆ
เราจะบรรยากาศ
พ่อใช่ไหมคนเรือแปลกอย่างหนึ่งยิ่งเราบอกไม่เร็วเรายิ่งขับใหญ่เลยนะต้องให้เขาขับไป
ตามสไตล์เขา
แต่งตัวเลยเดี๋ยวไปถ่ายรูปสวยๆ เดี๋ยวจะได้บอสต้องไปยืนอยู่หัวเรือแล้วก็ถ่ายรูปหัวภูเขา
ถ่ายให้หน่อยนะคะ
สวยมากได้เดี๋ยวจัดให้ครับ
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันตอนจะถึงนะครับ
แล้วเราไปอันนี้ก่อนแล้วเราก็ไป หรือว่าไปกินไทย
ได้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 
รู้สึกว่าเย็นมากดูวิวอยากให้ดูวิวนะคะ
มันเป็นคนขับแล้วตอนนี้
ตอนนี้ว่าไม่ได้ครับผมเพราะว่าเสียงมันดังหลาย ยอดมาก ตอนนี้เราเรืออยู่นะครับ นั่งเรืออยู่นะครับ เรากำลังจะไปทานข้าว มาก ใจนะครับโอ้โห มีเรืออย่างนี้ด้วย
แต่เราจะไปยืนตรงภูเขาแล้วนะบอดิน แล้วยืนตรงหัวเรือสวยมาก
อ่ะ ถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นป่ากงกลาง สวยมากครับผม
เออไป
มากเขาจะมีเขาสองอัน
อันนี้จะเป็น สาวโอ้โห
ใช่ค่ะหนูเห็นในรูปตรงนี้แหละ
บอกเขาจอดก่อนแป๊บหนึ่ง
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะชะลอให้
แล้วนั่นเป็น
นางแบบ
เรียม
ตอนนี้อยู่ที่เกาะอะไรครับคุณแม่ตอบฮะ
เกาะกลางอะไร
<laughs> เกาะขนาบน้ำ
เกาะขนาบน้ำ
เกาะขนาบน้ำนะครับที่กระบี่นะครับที่กระบี่นะครับ อันนี้ ส่วนมากเขามาถ่ายรูปตรงนี้เด้อพี่น้องมาถ่ายเด้อ
เขาใส่บิกินี่ถ่าย
สวยงามนะคะ สวยงามมากเออ
ถอดไหมครับ
นะครับ ขอบคุณมากครับ เรา ขี่เรือมาเมื่อกี้เขากับหอดมอง ทานข้าวเรียบร้อยนะครับไปตรงนี้เลยครับพี่น้องครับ ตรงนี้เพิ่นบอกว่า เข้ามาไม่ได้นะครับนอกจากเรืออย่างเดียวนะครับเอา คลิปนี้เอาไว้สำนีครับผม คลิปนี้เอาไว้สำนีก่อน <laughs> กินข้าวกันครับผมบ๊ายบาย